สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับลพบุรีหนังสั้นค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ดูอะไรไปบ้างคะสาระประโยชน์ทั้งนั้นล้วนๆ วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เจ้าของบ้านหรือเจ้าของหอนะคะ ที่ว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวกับผู้อยู่อาศัยที่แบบว่ารู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเราหรือเปล่าวะแบบว่าการที่อยู่หอมันก็แบบว่าเป็นส่วนตัวหรือถ้ามีเป็นรูเมทเข้ามาก็จะรู้สึกว่าไงอะ มันชีวิตมันจะแบบว่าครึ่งหนึ่งของเราอ่ะจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มาดูพฤติกรรมเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ กับคนบางคนเบื่อคนบางคนและใจก็เบื่อเธอเหลือเกิน ไปดูกันดีกว่าค่ะ